สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster มา cast เกม Five Nights at Freddy Fan Game The Return to Bloody Night ครับผมนะ เกมนี้ก็เป็น fangame Freddy อย่างที่ชื่อมันบอกผมนะ ซึ่งมันเกี่ยวกับอะไรพูดตามตรงผมไม่รู้เรื่องเลยผมนะ ผมรู้แค่ว่านี่เป็นหนึ่งใน fangame ที่เรตติ้งค่อนข้างที่จะเยอะในเว็บเกมโจ้ครับผมนะ แล้วก็รู้คร่าวๆว่ามันเกี่ยวกับการตรวจสอบวิญญาณในหุ่นอะไรแบบนี้ ผมก็เลยรู้สึกสนใจว่ามันจะประมาณไหนอะไรแบบนี้ครับผมนะ แต่นี่ก็เป็นตัว demo อยู่ ดังนั้นก็มาดูเท่าที่ดูได้ก็แล้วกัน โอเค มี Story Mode แล้วก็ Payday แล้วก็ Challenge Extra อู้ทำหน้าเมนูน่าสนใจอยู่นะ แล้วก็มันจะมีแบ่งเป็นวันๆไป ไม่ใช่เป็นคืน เออ น่าสนใจ อ่ะ Monday มาดูว่ามันคืออะไรครับผมในเกมนี้
Hello.
หวัดดี
Oh, well, hello, Henry.
อ่าฮะ
Why are you calling so late now?
หวัดดีเฮนรี่
I don't feel well.
ผมรู้สึกไม่ ดีเลยอะครับ
I'm afraid that everything will not go as we planned. What if... Oh, hey, calm down.
ใจเย็นๆก่อนเฮนรี่
Everything is under control. We have already discussed this more than once.
เราคุยกันมา มากกว่าหนึ่งครั้งแล้วนะ
If you I told you, then no one will know about it. Trust me.
ถ้านายทำตามที่ฉันบอกก็ไม่มี ใครรู้
Everything will be quiet.
เชื่อฉันสิ ทุกอย่างจะเงียบเข้าใจ ไหม
You know well what will happen if we get caught anyway. Yes, but if you stop being nervous and just stay silent at least,
เลิกกลัวแล้วก็เงียบๆได้
the chances that we will be suspected will disappear.
ปะ
Do you understand?
ไม่มีใครจะสงสัยถ้าแกหายไปเข้าใจไหม อย่าให้ต้องขู่อะไรประมาณนี้
Yes. Okay. Now go to sleep.
กลับไปนอนไป
Tomorrow, everything should go smoothly.
พรุ่งนี้จะกลับมา smooth
Job, and I'll do mine.
ทำงานแกแล้วฉันก็จะ ทำงานฉัน
Thing is not to behave strangely, as I said, and then no one will know about our activities here. Got it?
นายอย่าทำอะไรแปลกๆแล้วจะไม่มีใครรู้สิ่งแปลกๆที่เราทำกันโอเค
Yes. Okay then.
ก็ได้
See you tomorrow at the appointed place.
เจอพรุ่งนี้ที่นัด
Great.
ดี
Good night, Henry. Good night, Will.
ฝันดี โอเคผมเนี่ยไอ้สองคนนี้มันทำอะไรกันไม่รู้ผมเนี่ย <laughs> ทำอะไรแล้วแบบล่อๆวันจันทร์ <laughs> โอเค เราต้องทำอะไร Camera System โอเค
Hey, hi, it's me, Erin.
โอเคผมจะขอฟังมันก่อนแล้วกัน นะ
I have to finish my shift early. Please listen to what I tell you, okay?
ถ้าทำลาย กดโดนไล่ออกนะเว้ย เออ บอกวิธี รับมือ
The most important thing in your job is that you do not allow any damage to the equipment or other properties of the pizzeria. So, I would encourage you to
ห้าม ทำให้ข้าวของเสียหาย
stay in your seats unless necessary.
โอ เค
Only resort to extreme measures if you notice someone or an emergency or...
ประตูซ้าย ขวามีกล้อง
Oh, yes, I forgot to remind you. Our bosses value and take care. Bye!
ใช้ไฟฉายอ๋อกดเมาส์ซ้าย เขาบอกว่าเราก็มีประตูแล้วก็มีไฟฉายอะผมนะหลักๆ โอ้ไฟฉายแล้วเปิดต้อง search ได้เหรอ มีจำกัดไหมโอ้ตกใจฮะเด้ย ไม่น่าจะมีจำกัดแบตเตอรี่นะส่องได้เรื่อยเนาะ ก็ไม่เป็นอะไรมากครับผมนะก็ใช้ประตูรับมือตอนที่แม่งมา หลักๆก็รู้แค่นี้ <laughs> มันยังไม่มีอะไรที่ แปลกอะไรเสียงอะไรวะกู search ได้วะ มีตัวอะไรมาเพิ่มมั้งวะ อย่านะแมงด้านขวานี่น่ากลัวแบ่งด้านซ้ายยังโอเคว่างๆด้านขวานี่มีอะไรเยอะแยะ หุ่นมีแค่2ตัวที่อยู่ในกล้องหนึ่งเนี่ยเหรอไม่มีตัวอื่นแล้วใช่ไหมเฮ้ยวะ อะไร ปิดทำไมอะ บักฮารีวิวไม่เสร็จ อ๋อถ้าเกิดว่าเอาเมาส์เลื่อนไปข้างล่างเยอะไปมันจะเด้งออกมาอัตโนมัติผมนะ ไม่ดีเลยเนี่ย <laughs> ทำอยู่แล้วเผลอเอาเมาส์ลงทีแม่งเด้งออกมายังดูไม่เสร็จเลยใจเย็น มันก็ยังไม่ขยับอะไรนะเพื่อความชัวร์จะคอยเช็คประตูว่าไม่มีอะไร คือมันไม่ได้บอกจำนวน animatronic ที่มี ว่ามีกี่ตัวหรืออะไรในกล้องเราก็เห็นแค่2ตัวแหละ หรือมันจะไม่มาวะนี่ตี 2จะว่าไปเวลาไม่ไงช้าไอ้ตัวนั้นมันตอนแรกมันอยู่ตรงนั้นป่าวะ หรือตัวหลอนเบงมันมีตัวนี้อยู่ใช่ไหมตอนแรก น่าจะหลอนเบง ยังไม่มีใครขยับเลยอะตอนนี้ ประตูมันเปิดไว้แต่แรกแล้วใช่ไหมครับนึกว่าใครมาเปิดประตู ยังไม่เห็นใครขยับอะไรเลยซ้ายขวาก็ค่อนข้างจะโล่งโจ้ง แบตมัน ไม่มีอะไรมีแต่เขียนว่า generator heat ก็คงจะดูได้เรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรมั้ง ข้างหลังจะว่าไปข้างหลังจะมีอะไรไหมไม่น่ามีไม่เห็นกล่องของขวัญนะ ถ้าให้เดาเดี๋ยวจะมีพับเพจโผล่มาในกล่องของขวัญนั่นเบลเลย <laughs> หรือคืนแรกมันไม่มีอะไรถ้าไม่มีอะไรกลางคืนค่อนข้างจะนานนะเพิ่งจะตี 3เอง <laughs> แต่ว่าตูก็เล่นมาพักใหญ่จะตี 3เองแหละ โอ้หายแล้ว โอเคโอเคโอเคมันมาวะท่านมันมา นึกว่าแม่งจะไม่มาแม่งมาว่ะแล้วแม่งหายเลยผมนะไม่รู้หายไปไหน ตัวที่หายคือสปริงบอนนี่ผมนะหายไปแล้ว แล้วก็มองไม่เห็นด้วยมันหายไปที่ไหน มองซ้ายขวาหน่อย โอเค หลังซ้ายขวาหลัง ดูให้หมดไม่มีคือมันหายจากกล้องแบบหายไปเลยด้วยนะ ไม่เดินไปอยู่กล้องไหน กล้องก็มีไม่ได้เยอะนะก็สำรวจได้แทบจะทุกกล้อง ก็ยังมองไม่เห็นแม่งเลยอะ เราสามารถกดปิด map ได้ด้วยการกด V ผมนะ เพื่อดูให้ชัดขึ้น เอ้าอยู่นี่เองหายก็ว่าหายไปไหน เมื่อกี้ไปไหนมามุดใต้โต๊ะเลย <laughs> โผล่มายืนขยับอยู่นะทำอะไรก็ทำตี 4แล้วเนี่ย มันมีแค่2ตัวนี้ใช่ไหม ผมว่าแต่โฟกัส2ตัวนี้มากๆเลยเนี่ย ถ้ามีตัวอื่นนี่คือกูตายเลยเนี่ย ต้องคอยสำรวจด้วย มันก็ไม่ไปไหน มันก็อยู่แต่ห้องอาหารนะเฮ้ย เข้าใจว่าคืนหนึ่งแต่จะไม่โผล่ไหมตัวลองรับมือซ้อมๆหน่อยอะ ถ้าคืนต่อไปแม่งมายากทีนี้ต้องมีบน <laughs> คืนแรกแม่งก็ง่ายเกิน ไม่มาสักทีเนี่ยเฮ้ย Come on man ไม่ตัวลอง test ประตูหน่อย น่าสงสัยมุมซ้ายล่างที่เขียนว่า generator heat นั่นคืออะไร มันน่าจะเป็น mechanic อันหนึ่งที่เราต้องไปแก้อะไร มันมีหลอดแบตเตอรี่มารอแล้ว แต่ไม่รู้มันคืออะไรเขาเนี่ย คืนแรกแม่งขยับแล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นทั้งคืน ไม่ทำแฮน นานโว้ย God damn it มันคืนมันมีอะไรทำให้มันนานทำไมเนี่ย ตูนั่งรอจนจะหลับแล้วเนี่ย มันจะนานไปไหมแต่ละคืนเนี่ยฮะ พอไม่มีอะไรแล้วมันนั่งรอจนตูจะหลับไอชิบหาย บอกว่าคืน2จะมันขึ้นนะผมเนี่ย โอ้ what นี่ไงไอระบบนี้แหละที่ผมเห็น what the fuck คืออะไร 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 ทำอะไรอะ ตู search หาอะไรวะเนี่ย ฮะ กู search หาอะไรอะ ต้อง search จนกว่ามันจะกระพริบรัวๆอะไรเงี้ยเหรอ วะ แค่นี้ โอเค ปา Tuesday ต่อเลยแล้วกัน เพราะว่ารอบนี้จะมากันเยอะผมนะรอบที่แล้วแม่ง คุยกันเนี้ยไอ้พวกนี้
Henry, awful things.
ไอ้นั่นชื่อวิลเลียมด้วยนะ
And I cannot continue.
คนกลัวคือเฮนรี่ไอ้คนสั่งคือวิลเลียม
You can't. You will know what I mean.
Tuesday ครับผมนะโอเคจากที่ฟังมาจับใจความคร่าวๆก็คือเฮนรี่บอกกูทนไม่ไหวกูออกแล้ววิลเลียมบอกมึงจะออกเหรอ มึงจะต้องโดนอะไรเตรียมตัวไว้ให้ดีแค่นั้นแหละประมาณนั้น
Damn, this thing started recording. Oh yeah,
มีหุ่นมาเพิ่มไหมเช็คก่อน
hi. It's and William Afton, who also works in the robotics field and is currently responsible for the financial statements of the establishment.
วิลเลียมอัพตอนนี้ <laughs>
You know, it's something that Mr. Afton doesn't want to allow.
ทำไมเสียงเพลงสปริงแท็บดัง ขึ้น
Seems like the new ones are much better.
And they use kinda differently.
ไม่ใช่สิไม่ใช่แบบกล่องเพลง
I'll
Puppet
if there is any news on the matter.
มาจากไหนกล่องเพลง Puppet
So, all I
เสียงอะไรวะ
check the cameras and make the least noise possible. Remember, if you notice that animatronics have made it to your doors, close them as soon as possible. Okay, I must go. I'll check in tomorrow to make sure everything's all right, and I'll leave you the next audio tape.
โอ้ แม่งหาย ไปแล้ว
Good luck, and have a good night.
ไปวอนนี่หายไปแล้วผมเนี่ย เช็ดเคลแม่งพูดยันตีสอง คืนก็ผ่านไปช้าอยู่แล้วนี่พูดซะยาวเชีย หลักๆแล้วคุณเธอพูดถึงเรื่องชีวิตคุณเธอผมนะถามว่าอยากฟังไหม <laughs> แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียง Springtrap ไม่ใช่ ทุย Puppet ตูก็เรียก Puppet เป็น Springtrap อยู่นั่นแหละ ตกใจเลยอยู่เสียงดนตรีขึ้นมาผมนี่ หาให้ว่อน แต่โดยรวมแล้วก็บอกแค่ว่ามันก็หลักๆก็มี2ตัวที่อยู่บนเวที นอกนั้นยังรู้สึกว่าไม่บอกอะไรมากมายนะครับผมเนี่ย มันบอกว่าสปริงบอนนี่เรียกว่าสปริงบอทเนี่ยสปริงบอท วัด <laughs> นั่นชื่อเองในนี้เลย โอ้หายไปอีกแล้วมันจะมากล้องใหม่หรือยังเนี่ยตูหาตั้งนานแล้วยังไม่โอ้มาแล้วผมนะโอเคมันเริ่มจะไปกล้องอื่นแล้ว Come on เดินเยอะๆ จะได้สุขภาพแข็งแรง <laughs> เฟรดดี้จะเดินได้ไหม ยัง ก็ถ้าตราบใดมันยังมีแค่2ตัวมันยังไม่บอกว่ามีตัวเพิ่มเราก็ดู จับตามองมันไว้ แต่เพื่อความชัวร์หันข้างหลังข้างหลังไม่รู้จะมีอะไร มันต้องมีอะไรแน่ๆแหละในคืนต่อไปโอ้หายไปแล้วผมเนี่ยกลับไปที่เดิม ขึ้นกล้อง5ไม่เห็นอยู่ในกล้องไม่มี หายหัวไปเลย เอาแล้วเมืองโอเคเก็บแล้วก็ดูซ้ายขวาทันที มันหายไปไหนโอ้ยก็ตกใจหมดอีกฮามโอ้ what the fuck ไอ้เฮ้ยกูสะดุ้งเฮือก แม่งผมมาเอ๊ะ โอ้ยเวนี่แม่ง มันมากล้องขวาเหรอวะตอนแรกเห็นมาทางนี้นึกว่าจะมาด้านซ้ายแม่งโผล่มาด้านขวาผมนี่สะดุ้งเฮือกไปอย่างวะเนี่ย ไอ้เคลเอ้ยโผล่มาเอ๊ะ คิดว่าไปแล้วประตูนี่ มันปิดได้ไม่จำกัดเหรอไม่น่าจะอย่างนั้น ไปยังไปแล้วแหละ เคลเอ้ยโผล่มาแอ๊ะกูสะดุ้งเฮือกไง อ้าวเฟรดดี้ก็หายเหมือนกันหรือเปล่ามันอยู่ตรงนู้นอยู่เลยเฟรดดี้แต่บอนนี่นี่หายไปเลยผมนะหลังจากที่เรารับมือ มันไปอยู่ที่ไหน เก็บ map ด้วยเพื่อโอ้ นั่นไงแม่งแอบรออยู่ด้านขวาเห็นนะ ถ้าอยู่ตรงนั้นมันมายังเนาะ ข้างหลังไม่ต้องเช็คก็ได้โอเคเฟรดดี้มายัง อยู่ที่นู่นเยอะป่ะหายไปแล้วอ่ะชิด มายังเฟรดดี้อยู่นี่โอเค ก็น่าจะมาด้านซ้ายไทยเดา ส่วนนี้รออยู่ด้านขวายังไม่มา โอ้แม่งมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้ว นี่ยังรออยู่ด้านขวา เราจะมองเห็นมันจากตรงนี้ไหม ไม่เห็นโอเค มาอย่างด้านขวา ด้านซ้ายไม่อยู่แล้วฮึบ ไม่มีเฟรดดี้ไม่มา เฟรดดี้แม่งหายไปไหนอีกวะเนี่ย แม่งจะมาพร้อมกันตอนนี้แม่งอยู่หน้าประตูพร้อมกันแล้วอะ ที่เวเลย นั่นไงอยู่นั่นแหละวู้ฮู้ เห็นยัง ยังไม่เห็น ต้องร้อยมันหาจากกล้องก่อนแหละถ้างั้น ไอ้นี่ก็แอบ จะมาก็มาแม่งมารอกันอยู่หน้าประตูทั้งสองฝั่งเลยเฟนนี่ มาก็มาดิครับ รออยู่เนี่ยเกรงรอแล้วเนี่ยตี 5แล้วเนี่ยบักฮาน เดี๋ยวแม่งมาพร้อมกันแพ้ตอนตี 5เอ้ย ไม่มีเหรอ What the fuck อ๋อมันอยู่นั้น เฟรดดี้อยู่นี้ มันเข้ามาใกล้ขึ้น แต่มันยังไม่มามันจะมาก็มาสิวะ รอหาอะไรอยู่กูเกงรออยู่เนี่ยอู้ได้ยินเสียงได้ยินเสียง นั่นไงฮึบแปะเรียบร้อยต่อไปก็ กลับมา ดังป้อง เงานะ เฟรดดี้ก็ใกล้จะมาถึง โอ้ what อะไรของมันมันเล่นกล้องทำไมเนี่ยเป็นห่าอะไรเนี่ยเล่นกล้อง <laughs> อย่าเข้ากล้องเลยทำอะไรของมัน ดีเสียงแล้ว โอเคหมดเวลาพอดี <laughs> ไอ้นี่มึงแบบ มันจะควานหากล้องหาอะไรแล้วเว้ย ไม่ <laughs> เข้าใจมัน โอเค what the fuck ไอ้นี่คือทำเพื่ออะไรอ่ะ <laughs> รู้สึกเหมือนมีประโยชน์ พยายามหมุนมือหาอะไรกับไม้เลย รู้สึกมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่โอ้มันสั่นอยู่ตรงนี้มันสั่นอยู่ คือมันไม่อยู่ตรงไฟเราต้องดูที่มันกระดิกหรือว่าดูตรงไฟแม่งว่าไม่เข้าใจ กู search หาอะไรเนี่ย ฮะ <laughs> ได้อะไรจากการ search มั่ง <laughs> โอเคผมนั่นคือการลองเล่น The Return to Bloody Night ครับผมนะค่อนข้าง simple กว่าที่คิดตอนแรกผมนึกว่าไอ ที่เราต้องมา search วิญญาณจะเป็นโหมดหลักไม่ใช่ มันเป็นโหมดที่เราทำไปเพื่ออะไรก็ยังไม่รู้นะมันอาจจะมีเหตุผลของมันตอนท้ายๆแต่ตอนนี้ไม่รู้ทำไปทำไมเนี่ย <laughs> ไม่เห็นจะต่างอะไรกันเลยแต่ก็โอเคผมนะผมพักเท่านี้ก่อนใครชอบคลิปนี้ดูกันใครชอบแล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำผลงานให้ผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผม live part ต่อไปก็ขอสัก 2,500 ไลค์กันเลยกันผมไม่แน่ใจจะเล่นต่อเปล่ารู้สึกธรรมดากว่าที่คิด ตอนแรกนึกว่าจะมีอะไรที่แปลกใหม่กว่านี้สิ แต่ก็โอเคผมนะตอนนี้ก็แบบ goodbye หน่อย good night.